แต่คนตลกนะมุกดา
ซึ่งหนูแบบว่าหนูจะรับมือยังไงอะ
อืมอืมอืม
คือ เอ่อ comedy เข้มก็จะเป็น feel แบบตัวตนเขาเลยค่ะคือเขาก็ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเยอะแค่ผู้กำกับพูดปุ๊บเข้มทำได้หมด
อืม อืม เออ
คือแบบเข้มบอกว่าห่างไกลตัวเอง
โอ้บทมาจากตัวตนตัวเองใช่ไหม
ตัวตนชัดๆคือไม่ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องปรุงแต่งอ่านบทนี้ตอนโซ่เวรีนี่ เข้มเดี๋ยวฉากนี้นะแบบนี้แบบนี้เฮ้ยพี่มันยังไงนะพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
พอเป็นเขยบ้านไร่ปุ๊บ อ๋อพี่ได้ได้พี่พี่ได้
<laughs>
ไม่ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมทั้งนั้นได้หมดเข้มได้
เธอคนนี้สามารถเมาพระเอกได้สองคนภายในสามนาทีได้
คือจริงๆตลกคือเรื่องนี้เข้มตลกมากคือ
เออ
จะได้เห็นเสน่ห์ความแบบ
อืม
ความตลกความเรียวของเข้ม
อืมมุกดาถามนิดนึงคือมันก็มีแบบบางแฟนคลับบางกลุ่มอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้เวลาที่เธอจิ้นจิ้นกับเข้ม
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นไปจิ้นกับไม้อีกเดี๋ยวบางคนก็จะเกิดดราม่าเดี๋ยวแฟนคลับแบบไม่เข้าใจมันจะมีบางกลุ่มอย่างเงี้ยเธอจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
อืม จริงๆเรื่องการแบบที่เราจะจิ้นกับใครอะไรเงี้ยคือจริงๆเรามันคืองานค่ะคือเวลาเราเราทำงานเราเล่นละครคือเราเล่นกับพระเอกเราการคือการโปรโมทการถ่ายรูปคู่กันหรือการไปงานอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยคือเรามีความใกล้ชิดกันอยู่แล้วตลอดคือเราไม่ได้พยายามทำอะไรขึ้นมาอยู่แล้วคือมันเป็นเรื่องปกติค่ะแล้วมุกก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรแล้ววันเนี้ยคือเราเราไม่มีทางที่จะเจอพระเอกคนเดียวอยู่แล้ว
อืม อืม อืมอืม อืม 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 อืมอืมอืม
เข้มก็ต้องเจอพี่ไมค์ก็ต้องเจอวันหนึ่งอาจจะเจอพี่มิกอาจจะกลับไปเจอพี่แบงก์ก็ได้คือหลากหลายที่จะต้องเจอฉะนั้นมุกทำกับทุกคนเหมือนกันค่ะ
อืม อืม อืม
คือเราเต็มที่กับการทำงานคือเราอยากทำอะไรอยากจะถ่ายรูปอยากจะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติซึ่ง
อืม อืม
ทุกคนเขาก็ทำกัน
อืม
ซึ่งมุกไม่ได้ มุกก็ไม่ได้มองว่ามันมันมีอะไร
อยากให้สนับสนุนเรื่องของ เรื่องของผลงานนักแสดงการแสดงมากกว่าอืม
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าคือเราเราเต็มที่กับการทำงานอยู่แล้วถึงเวลาที่เราต้องโปรโมทงานเราก็ไปด้วยกันบ่อยคือฉะนั้นมองว่าเอ้ยมันมันเป็นการที่แบบเราทำงานร่วมกันเรา support กันดีกว่า
อืม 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 รักกันต้อง support กันเนาะ
ใช่